สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มื้อ ออกพรรษาหยุดชดเชยวันศุกร์ นะครับ เดือนตุลา2564นะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมารีวิว นะครับชุด Party Box JBL 300 นะครับ ที่จริงว่าสิซื้อ JBL 310 นะครับ ไปหาอยู่หมดเมืองอุดรบ่มีเลยครับ เลยโทรถาม Power Buy ชั้น 2เซ็นทรัลพลาซามี JBL 300 นะครับตัวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ JBL 300 300 ก็เลยไปเอามาเลยนะครับ พอมัก นะครับ ใส่ entertain นะครับ เบ็ดเซ็ตทุกอย่างในโตนะครับ มันก็สิมี ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็มี volume ลบ บวก อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงอันนี้ bass boost กับความกระหึ่มอันนี้ก็ ไฟหน้าจอ นะครับ ง่ายๆนะครับ ลำโพงก็ขนาด 6.5 นิ้ว 2 โตนะครับ ตอบสนองคลื่นความถี่ 45 เฮิรตซ์ขึ้นไป นะครับเสียงเบสหนัก มีทวีเอียงลำโพงหน่อย tweeter บ่1 2 3อยู่ข้างล่าง ตามศึกษาคู่มือนะครับ ถ้าอยากฟังแบบมีคุณภาพเสียงสูงสุดก็คือให้เอียงวางลงกับพื้น นะครับวางลงกับพื้น นะครับมันสิมีที่ตั้งอยู่ ที่ตั้ง สีส้มๆแสดๆครับลำโพง JBL นะครับ ที่นี่ มันก็สิลิงก์ด้วยบลูทูธเนาะนี่บลูทูธ นี่บลูทูธ เชื่อมต่อโดย โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ได้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ลิงก์ ใส่บลูทูธในตู้ลำโพงตัวนี้ หรือใส่โทรศัพท์ที่ถืออยู่นี่ถ่ายอยู่นี่นะครับลิงก์มาทาง บลูทูธฟังเพลงได้นะครับ ครับ ที่นี่ เพลงเฮาคันเฮามักเฮาก็ไปดาวน์โหลดลงมา ใส่ทำได้นะครับให้ได้มา นี่ เสียบเข้าไปก็กด play เลยนะครับ เล่นได้เลย บ่มักเพลงนี่กด play สองเทื่อมันก็ข้ามไปเพลงใหม่นะครับ ข้างหลังก็มีสายเสียบ in out มีกีตาร์มีไมโครโฟน นะครับเสียบกีตาร์เล่นได้นะครับ เปิดหมวกได้เลย นะครับ ความเข้มเสียงกับ240 วัตต์ กระหึ่มนะครับ มาเบิ่งราคา19,900คือกันนะครับ เหมือนกับ B310 เนื่อน ต่างกันกับ B310 ก็คือมันมี มือลากเนาะตัวนี้ ของ310แต่ว่า เรื่องลำโพงเรื่องระบบทั้งหมดก็คือกันต่างกัน มีมือลาก นะครับแล้วก็ ต่างอีกหม่องหนึ่งก็คือมีแอปพลิเคชันสำหรับลิงก์กับ โทรศัพท์สั่งการได้นะครับระบบ Android ระบบ Apple CarPlay ต่างๆนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใส่ คู่มือการใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด บ่แม่นไหม เป็นภาษาประมาณ7 8 9ภาษาเนาะ ภาษาโปรตุเกสภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาบ่มีภาษาไทยเลยครับเด้อ ไม่มีภาษาไทยนะคู่มือการใช้ นะครับ ก็มีสายชาร์จนะครับ อันนี้สมมติว่าเขาออกไปเอาดอไปน้ำทงน้ำทาน้ำไฮน้ำหน้า แบตหมดเขาก็ใส่ชาร์จจากรถยนต์นะครับ เสียบ บังจุดบุหรี่ สายชาร์จในรถยนต์นะครับแล้วตัวนี้ก็เสียบเขา มันมีหูชาร์จอยู่ในเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ชาร์จไฟบ้านนะครับ AC สำหรับปลั๊กที่เป็นเฉียงแบบนี้นะครับสำหรับประเทศที่มีปลั๊กเฉียงแบบนี้ บางประเทศปลั๊กไฟสิบ่คือกันนะครับเบิ่งหม้องนี้เด้อ นี่ นี่ตัวหนึ่งเฉียงตัวหนึ่งตรง นะครับ แล้วก็เป็นเหลี่ยมเนาะบางประเทศ อันนี้สำหรับประเทศไทย มีแบบนี้นะครับ มีเข้ามา3-4อันนะครับ ชาร์จ จากไฟบ้าน นะครับ ซึ่งชาร์จแล้วมันก็สิเล่นเพลงได้ประมาณ18ชั่วโมง นะครับนี่สถานะแบตเตอรี่ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่3ขีดมันมีอยู่5ขีดเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 60% 60% ก็เล่นได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง4หรือ5ชั่วโมงนะครับเปิดเพลงขึ้นอยู่ก็เปิดดังเปิดคอย นะครับ จังหวะนี้ก็เปลี่ยนสีไปตามเสียงเพลง
ฝ่าไฟจุดอยากหักคอ
นะครับ เพลงกับ เพลงสีมวนบ่มวนเบสดังบ่ดังขึ้นอยู่กับต้นกำเนิดเสียงก็คือ เสียงต้นกำเนิดแผ่นที่เฮาเปิด ซีดีที่เฮาเปิดหรือ YouTube ที่เฮาเปิดเขาผลิตเสียงมาระบบเบสนุ่มๆหรือ ระบบเสียงแหลมเสียงทุ้มมันก็สิออกมาตามแรงกำเนิดเสียงนะครับ อยากเบสนุ่มๆกะเฮาขี้เข้าไปเบสนุ่มๆมันก็สิกระหึ่มเลย บ้านสะเทือนเลยล่ะครับ ก็ดีนะครับ ก็ลองใส่เบิ่งนะครับมารีวิวเป็นภาษาอีสาน ส่วนมากแล้วไปเบิ่งรีวิวมีแต่ภาษา รัสเซียภาษาฝรั่ง ภาษาเขมรฝั่งเขมรก็ซื้อหลายนะครับประเทศกัมพูชา นะครับอันนี้ภาษาอีสานนะครับ ก็เรียนง่ายๆนะครับขอจะให้มี ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้เลยก็เป็นบลูทูธ นะครับเพลงที่เฮามักสมัยก่อนดึกดำบรรพ์ก็เอามาฟังกับม่วนดีนะครับ หรือสมัยใหม่เด็กวัยรุ่นนะครับสำหรับจัด party box ได้สบาย นะครับ ถ้าไปน้ำหงทงไฮทงหน้านะครับ น้ำเถียงหน้าหน่อยนะครับ บ่มีไฟชาร์จก็ชาร์จรถยนต์เลยครับ ชาร์จจากรถยนต์ ชาร์จให้เต็มหรือก่อนสิไปชาร์จให้เต็มก่อนนะครับก่อนสิไปใส่วางแผนดีๆชาร์จให้เต็ม นะครับ ชาร์จให้เต็มแล้วก็ใส่ได้หมดคืนนะครับ หมดแล้วก็ต่อรถแบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับ แนวด้านหลังก็ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นะครับแบตเตอรี่ข้างในเป็น built-in ดีครับเขาเฮ็ดมาดีนะครับ มันมีหลายรุ่นเนาะ B 300 B 3 B 310 B 700 B 1000 B 1000เนี่ย1000 วัตต์นะครับเนาะสูงซ้ำเกือบครึ่งทีวีพุ่นละครับประมาณ 40,000 บาทนะครับไปเบิ่งอยู่ เซ็นทรัลนะครับ สำหรับผู้มักเสียงเนาะก็ลงทุน เพื่อความสุขความบันเทิงเวลาพักผ่อนนะครับ เป็นการรีแลกซ์ได้ดีนะครับ การฟังเพลง จากความเครียด เครียดมากแต่ฟังเพลงก็หายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกับโทรศัพท์เหมือนกับรถยนต์นะครับ เวลาพักผ่อนต้องมีเสียงเพลงนะครับ เบิ่งทีวีเปิดเสียงเพลงนะครับ ครับมื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ JBL PARTYBOX 300 ถ้าอยากได้คุณภาพเสียงมวลๆเขาให้ว่าง ตะแคงนะครับตะแคงแบบนี้ ตัวลำโพงหน่อย3ตัวดีมันสิออกเต็มที่ถ้าตั้งมันสิออกแค่2เสียงนะครับ2ตัว ถ้านอนสิออกเต็มที่นี่ตัวหนึ่ง นะครับอยู่ข้างล่าง สุดยอดเลยล่ะ เหมาะสำหรับคนที่ มักปาร์ตี้มักออกท่องเที่ยวนะครับมักฟังเสียงเพลงเบสหนุ่มๆนะครับกระหึ่มกระหึ่ม นะครับ อันนี้มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับบ่กล้าเปิดเสียงหรอกครับเดี๋ยวมันผิด กติกา YouTube บ่กล้าเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ